จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยเจาะเจาะงานอยู่นะฮะกระบอกมันน่าจะรั่วใน ตัวนี้น่าจะรั่วในนี่กำลังรื้ออยู่ เดี๋ยวถอดกระบอกออกมา มาดูว่าซีลข้างในมันมีปัญหาหรือเปล่า นะฮะ กลัวว่าจะมีปัญหาแน่นอนแหละฮะเพราะว่า มันยกกระบอกไม่ขึ้น ขึ้นแต่มันขึ้นช้านะฮะ นี่ก็ต้องเอา ดอกมาปักไว้ เพื่อให้ไอตัวตัวบูมเนี่ย มันลอยอยู่เพื่อเราจะได้เอากระบอกให้กำข้างหลังได้ นะฮะเราจะใช้เงียบ เขียวยักษ์เขียวเนี่ยตัวยก เดี๋ยวมาดูตอนยกแล้วกันฮะว่าเป็นยังไงแล้วก็บอกว่ามาดูตอนกระบอกว่าซีลมันเป็นยังไง นี่นะฮะ ต้องใช้เฮียบนะฮะดึงขึ้นเลย มาดูกันฮะเป็นยังไง โอ้โห ดูนี่มันเป็นยังไง ขึ้นมาดูฮะ ซีมีปัญหาหรือเปล่า อืม อืมซีนก็ไม่ได้มีปัญหานะ ซีนไม่ได้มีปัญหานะดูเร็วรอยแล้วไม่มีรอยเลย มันก็ไม่ได้พุ่งได้ปิ้นอะไรนะ แต่มันโอ้นี่ไงเบียดตรงนี้ป่ะเนี่ย มันมีรอยเบียดอยู่นะเนี่ย เบียดกระบอกเป็นรอยอยู่ มีเบียดนิดนึง อืม ซีลข้างในหรือเปล่ามันรั่วหากันเปล่าวะ เออ อืม ต้องข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะดูกระบอกดิ เป็นรอยเปล่า ข้ามดูกระบอกกันฮะ เป็นรอยหรือเปล่า โอ้โห มันไฮดรอลิกเพียบเลย ไฮดรอลิกมีแต่น้ำฮะขาวโบ๊ะเลย เออ เอานี้ก่อนนะฮะ ถ้ามันกักน้ำมันไม่อยู่ก็นี่แหละตัวนี้แหละ ว้า โอ้ตรงนี้ชัวร์เลยฮะดูแล้ว น่าจะเก็บน้ำมันไม่อยู่นะ มันหลวมเยอะ นะฮะ โอ้ชัวร์เลย ตรงนี้แหละฮะ น้ำมันไม่อยู่ มันเก็บน้ำมันไม่อยู่มันลอดหากันนะฮะ ดูแล้วมันลอดหากันได้ นะ เล็กกว่า ต้องหนาๆหน่อยตรงนี้มันหลวมนะ ตรงเนี้ยมันต้องหนาๆหน่อย เล็กไป นี่นะ สามตัวเลยไปกันเลยทีเนี้ย นี่นะฮะ ได้มาแล้ว ใส่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็จะมาเอาตัวนี้ใส่ นี่นะ เข้าไปมันจะพอดีกับซีลไอโอริงนะฮะ โอ้โหแน่นมากเลย แน่นมากไปเปล่าไม่รู้ นะมันแน่น มันจะเข้ายาก มันสูงไปเปล่าไม่รู้นะ เออ เดี๋ยวลองกดแรงๆก่อนนะฮะ เอาเข้าเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเอาเงียบยก เข้านู่นเลยฮะทีเนี้ย ไปมาดูกัน
I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
อะไรวะโบ แรงแรง